เพื่อนๆครับ เรื่องราวที่จะเล่านี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก ติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ คุณท็อปเล่าให้เราฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นคุณท็อปขับรถกระบะเพื่อบรรทุกสิ่งของและนำไปขายเป็นประจำ เขาใช้เส้นทางสายพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ถนนสายนี้ บางช่วงจะขับลำบากกว่าปกติ เพราะเป็นถนนลาดชัน ขึ้นเขาลงเขาครับ และถ้าเวลาค่ำมืด ถนนสายนี้บางช่วงจะดูน่ากลัว เพราะว่าจะต้องขับรถขึ้นเขาลงเขา มีป่าสองข้างทาง และไม่มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่ ถ้าในเวลากลางคืนนะครับ จะเงียบสงัดมาก ใครขับรถไปคนเดียวก็ต้องรู้สึกกลัวกันบ้างแหละครับ ไม่กลัวคนก็กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่คุณท็อปมีความชินทางพอสมควร เพราะว่าเขาใช้เส้นทางนี้มาสองปีกว่าแล้ว รถของคุณท็อปเป็นรถกระบะแต่ค่อนข้างเก่า จึงใช้ความเร็วได้ไม่มากนัก ส่วนใหญ่แล้ว คุณท็อปเขาจะเดินทางในเวลากลางคืน เพื่อที่จะไปรับของในจังหวัดเพชรบูรณ์ และนำมาขายในจังหวัดพิษณุโลกครับ ถนนสายนี้จึงเป็นสายหลักที่เขาใช้วิ่งเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่งครับ คุณท็อปขับรถมาคนเดียวตามปกติ เขาขับรถออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงเย็นๆ ขับมาเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า และเริ่มจะมืดขึ้นเรื่อยๆครับ บรรยากาศบางช่วง มืดและเงียบสงัด มีแสงไฟเพียงรถของคุณท็อป สองฝั่งถนนเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ พอช่วงนั้นขึ้นเขาลงเขาครับ ขณะนั้นราวๆตีหนึ่งแล้ว คุณท็อปกำลังเพลินอยู่กับการฟังเพลงและขับรถไปด้วย ความเร็วไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่เขาต้องตกใจครับ เพราะว่าไฟหน้ารถที่ส่องไปข้างทาง เขาเหลือบไปเห็นร่างคนยืนอยู่ข้างทาง สวมเสื้อผ้าสีทึบๆครับ ดูเหมือนคนแก่ชายหญิงคู่หนึ่ง ลักษณะผู้หญิงกำลังค่อยๆเก็บของใส่ตะกร้า เขาดูแล้วเหมือนเป็นอุปกรณ์กินหมาก และเห็นเสื้อผ้าเก่าๆสองสามชิ้น ส่วนคนแก่นั้น ยืนโบกมือให้รถจอดครับ เหมือนจะขออาศัยไปด้วย แต่ด้วยความที่คุณท็อปมาคนเดียว เขาจึงไม่กล้าที่จะจอดรับครับ อีกใจหนึ่งก็ดูสงสาร แต่ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้ว ทั้งมืดทั้งเปลี่ยว คุณท็อปจึงไม่กล้าที่จะจอดรับ คุณท็อปสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาต้องมายืนในเวลานี้ หลังจากนั้นเขาเร่งความเร็วขึ้น และคิดในใจว่าถ้าเจอด่านตรวจข้างหน้า จะแจ้งให้ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ คุณท็อปขับรถมาได้สักพักใหญ่ๆ เขาต้องสะดุ้งแทบช็อก เนื้อตัวสั่นด้วยความกลัว เพราะว่ารถที่แซงขึ้นไปข้างหน้าของเขานั้น เป็นรถกระบะ ปรากฏว่าคุณท็อปเขาเห็นสองตายายที่ยืนอยู่สองข้างทางเมื่อสักครู่ ตอนนี้ยืนโหนอยู่ท้ายรถกระบะ ของรถคันที่กำลังแซงขึ้นไป และสองตายายนั้นหันมาจ้องหน้าคุณท็อป ทั้งตาและยายดูดวงตาแดงก่ำ น่ากลัวมากครับ คุณท็อปตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก คุณท็อปจึงรีบเบรกรถเพื่อทิ้งระยะห่าง แต่เขาพยายามยังไงรถก็ไม่ยอมลดความเร็ว ยังขับตามรถคันหน้าอยู่เหมือนเดิมครับ หรือว่าอาการช็อกทำให้คุณท็อปคุมตัวเองไม่ได้ ส่วนตายายก็ยังอยู่ในสภาพน่ากลัว ยังจ้องมองมาที่รถตลอดเวลา คุณท็อปพยายามหลับตา แต่ก็กลัวรถจะเสียหลัก เขานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สักพักเขาตั้งสติได้ จึงค่อยๆเบาความเร็วของรถลง แต่ความกลัวยังไม่หายไปครับ เขาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถมาไว้กับตัว จะจอดรถก็ไม่กล้า เพราะบริเวณนั้นมืดและเปลี่ยว เขาจึงค่อยๆขับไปเรื่อยๆ จนถึงป้อมตำรวจ แล้วเลี้ยวเข้าไปจอดครับ คุณท็อปเมื่อจอดรถแล้วเขาก็ไม่กล้าลงจากรถ เขาจึงเรียกตำรวจให้ออกมา และเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟัง ตำรวจฟังแล้วก็รู้สึกตกใจกลัวเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ตำรวจได้บอกกับคุณท็อปว่า มีคนเคยเจอบ่อยนะ แต่จะเจอตายายตอนที่อยู่ข้างทางเท่านั้น ไม่เคยเจอขณะที่โหนท้ายรถ คุณท็อปฟังแล้วยิ่งกลัวมากขึ้น เพราะเจอมากกว่าคนอื่น คุณท็อปคิดว่าตายายก็คงโกรธคุณท็อปที่ไม่ยอมจอดรับเขา และคืนนั้น คุณท็อปจึงขอตำรวจจอดรถนอนที่ป้อม เขาไม่กล้าจะขับรถต่อไปในคืนนั้น ตลอดทั้งคืนเขาไม่ได้หลับเลย เขาได้แต่นั่งอยู่ในรถ เพราะว่าภาพที่เห็นมันติดตาตลอดเวลา รุ่งเช้า คุณท็อปจึงขับรถออกจากป้อมตำรวจ แต่ยังอยู่ในอาการขวัญผวา สิ่งที่ทำอันดับแรก เขามุ่งที่จะไปวัดทันที เพื่อไปถวายสังฆทานและกรวดน้ำให้กับสองคนตายายนั้นครับ และเพื่อทำให้จิตใจของเขาดีขึ้นด้วย หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มทำบุญบ่อยขึ้น และภาวนาทุกครั้ง อย่าได้เจอสิ่งที่น่ากลัวอย่างนี้อีกเลย